นักการเมืองนะครับหรือผู้แทนราษฎรควรมีสัญลักษณ์นี้บนฝ่ามือนะครับสัญลักษณ์ไหนตามมาดูกันนะครับสำหรับคนที่เป็นนักการเมืองนะครับเป็นผู้แทนราษฎรหรือทำงานเกี่ยวกับ ประโยชน์ของคนอื่นเนี่ยเขาควรจะควรจะนะครับควรจะมีสัญลักษณ์สามเหลี่ยมเกิดขึ้นบนเนินพฤหัส นะครับสามเหลี่ยมเกิดขึ้นบนเนินพฤหัสเนี่ยดียังไงตามมาดูกันนะครับ เขามักจะมีความเชี่ยวชาญหรือความเก่งในเชิงของวิชาการนะครับแล้วก็ฉลาดพูดนะครับมีชั้นเชิงในการพูดมีชั้นเชิงในการต่อรองมีคำพูดในการโน้มน้าวใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตได้ว่านักการเมืองนะครับเก่งๆหลายคนที่พูดเก่งๆเนี่ยเขามักจะ มีสัญลักษณ์สามเหลี่ยมนะครับหรือไม่ก็ เขามักจะมี ดวงดาวเกิดขึ้นบนเนินอาทิตย์ก็แล้วแต่นะครับอันเนี้ย เป็นจุดที่ดีนะครับสำหรับนักการเมืองสำหรับนักพูดนะครับบนเนินพุธก็เป็นเรื่องของคำพูดเหมือนกันนะครับใครมีสัญลักษณ์พวกนี้เกิดขึ้นบนเนินที่ผมพูดมาเหล่านี้เขามักจะมีโอกาสดีๆทางการเมืองลงแข่งสมัครโดยเฉพาะเนินพฤหัสเขามีโอกาสที่จะชนะการเลือกตั้ง